คือความเปลี่ยนแปลง
น้ำตาล
เราทำตรงนี้
เออเห็นไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่จัดผมนี่แหละค่ะ
ตายาวมาก
เออเฟิร์นรู้ละ น้ำตาลก็เป็นแบบนี้
อ่ะถามก่อนนะ
ถามก่อนเนาะถ่ายรูปที่หลังเออ
อ้าววันนี้มาร่วมงานเป็นไงบ้าง
แม่กล้องยังไม่พร้อมเลยแม่เอาเลย
อ๋อ
พร้อมนะคะกล้อง
เอ้าแรง
พยายามนะ
อ่ะพร้อมนะอ้าววันนี้วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้าง
สามสองหนึ่งไป
วันนี้ขอออกตัวก่อนนะคะพอดีเหมือนกันที่ดีว่ะโปรโมชั่นดีๆเหมือนกันนะคะ
อ่าอ่ะมาเข้าเรื่องของเราบ้าง
อ่า
กับสิ่งที่คนไทยทั้งประเทศต้องการคำตอบตรงนี้ใบเฟิร์นได้อ่านหมดแล้วใช่ไหมคะลูก
ตอนนี้ เป็นประเด็น อ่ะ เอาเริ่มต้นก่อนว่าตอนนายโทรมาเป็นยังไงบ้างตอนเห็นข่าว
ก็ นายก็โทรมาค่ะแล้วก็นายก็มีโอกาสได้พูดกับหนูก็สารภาพหลายๆอย่างเหมือนที่ทุกคนได้ยินนั่นแหละค่ะ
เออ
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ เราก็ได้คุยกันมากขึ้นได้แบบเปิดใจคุยหลายๆอย่างได้รู้จักกันมากขึ้นแล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราขอบคุณเขาเนาะที่แบบเขาก็ให้เกียรติเราขนาดนั้น
เออ อืม แววตาเรามันแวววาวเนาะ
ไฟปะคะ
เอาไฟมันแรงอ่ะจริงๆก็คือสิ้นสุดทางเพื่อนเราใช่ไหมจ๊ะ
เออยังไงอาสถานะดีกว่าเฟิร์นตอนนี้ยังไง
คนว่ามัน มันก็เป็นอีก step หนึ่งที่ดีค่ะมันมันเพิ่งเริ่มอะเนาะ
ตอนที่นายโทรมาบอกเราว่า เฮ้ยฉันชอบแกนะอย่างเงี้ยตอนนั้นคือ
จบเป็นบทละคร
ความรู้สึกเราอย่างเงี้ยมันรู้สึกไงดากันดา
ก็ตกใจค่ะตกใจแล้วก็
เรารู้มาก่อนไหมมีความรู้สึกก่อนไหม
มีความสัมผัสอะไรมาบ้างไหม
อืม
อะไรนะคะ
สัมผัสหาความรู้สึกมีกลิ่นมาบ้างไหมก่อนหน้านี้
มีกลิ่นกลิ่นอย่างเงี้ยไหม
ก่อนหน้านี้คือจริงๆเขาดีกับเราอยู่แล้วเราเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าหลังๆก็เขาก็พยายามแบบคุยกับเรามากขึ้นเข้าหาเรามากขึ้นแต่ว่าเขาเองก็ไม่เคยพูดอะไรเลย
อืม อืม แต่รู้แล้วแม้ว่านายแบบแปลกๆทำดีกับเราผิดปกติ
เขาดีอยู่แล้วอ่ะ
คือเสมอต้นเสมอปลายเราเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าอุ้ยมันจะพิเศษกว่าเมื่อก่อนอะไรอย่างงี้
ใช่ ก็รู้สึกว่าเขาเข้ามาเยอะขึ้นนะพูดคุยกันเยอะขึ้นแต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลยอะค่ะจนจนพูดเนี่ยจนโทรมา
ไอ้ที่ดีที่สุดไอ้ที่ดีก็รู้สึกไหมว่าเขากำลังจะจีบเรา
เราก็จริงๆเราแค่รู้สึกดีที่ได้รู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆแต่ก็แบบมันก็ไม่พูดไม่พูดไม่ได้อ่ะ
พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องใช้ทำฟันค่ะ
มึงบอกอย่าถามไง
อย่าพูดอายเขา
เออจริงๆเขาบอกแล้วคนรอบข้างเขาสังเกตพฤติกรรมของนายที่เปลี่ยนไป
เออ เออเพื่อนๆเราหรือคนรอบตัวอะไรเงี้ยเขามีมาทักเราไหมว่ายังไงอะไรเงี้ย
อืม ไม่ขนาดนั้นค่ะไม่ขนาดนั้น
อืมตอนจริงๆเฟิร์นเองในความรู้สึกของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยมันตั้งหลายปีห้าปีปีเงี้ย ช่วงพักๆหลังๆคือมัน peak ไหมหรือว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือน stable เหมือนเมื่อก่อน
ก็ก็ปกตินะคะคืออย่างที่บอกว่าความสัมพันธ์มันดีมาแบบหลายปีมากๆเลยเพียงแค่แค่เรารู้สึกว่าอ๋อช่วงนี้ได้คุยกันมากขึ้นเป็นพิเศษแค่นั้นเองค่ะ
เขาคือก็โทรหาเราคุยกับเราเหมือนแบบอยากรู้จักเรามากขึ้นหรือยังไงฮะ
ใช่ อันนี้ต้องไปถามเขาค่ะ
เฟิร์นเฟิร์นแล้วเฟิร์นรู้ไหมว่าก่อนหน้านี้แบบเขาไปปรึกษาคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะมา
เออ
แบบว่าอยากจะสานสัมพันธ์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เพิ่งรู้ตอนเขาโทรมาเล่าให้ฟัง
เขาก็มาสารภาพเลยว่าเขาไปปรึกษาพี่หนุ่มใช่ไหม
ใช
ต่อนตอนที่วางสายจากน้องนายไปเป็นความรู้สึกยังไงเฟิร์นยิ้มหรือว่าแบบงงหรือว่ายังไงตอนนั้น
เออ
ก็
กรี๊ด
ยังยังค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้วางกันเร็วก็พอเขาพูดอะไรมาเราก็เลยมีโอกาสได้คุยหลายๆอย่างเลยจน
เออ
เออ
แบบ เออมันก็มันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะมีการแบบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยกัน
เรามองว่าตัวเปิดอย่างพี่หนุ่มอย่างเงี้ยถ้าพี่หนุ่มไม่เป็นแบบพ่อสื่อพ่อทักประกาศให้อย่างเงี้ยมันจะมีวันนี้ไหม
นั่นน่ะสิคะจริงๆคนรู้สึกว่าก็ต้องขอบคุณพี่หนุ่มด้วยไม่งั้นก็คงไม่มีคนมาสารภาพอะไรกันหนู
แล้วความรู้สึกของเฟิร์นล่ะคะกับนายล่ะในเมื่อนายเขาแบบเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาความรู้สึกกับเรา
เออเขาสารภาพออก คนทั้งประเทศรู้เลยนะ
มันมากกว่าเพื่อนแล้วอย่างเงี้ยเขาไม่อยากเสียเราไปเขาอยู่กับเรา
โอ้จำได้แม่นเนอะ
อยากมีเราตลอด
ก็แล้วเราก็รู้สึกรู้สึกดีค่ะรู้สึกเป็นความรู้สึกที่พิเศษอะไรอย่างเงี้ย
เออเราก็รู้สึกพิเศษกับเขามานานแล้วหรือว่าเพิ่งไปแบบคลิกๆกันช่วงท้ายๆเหมือนกัน
ก็หลังจากที่ได้คุยกันเนี่ย
อ่าไม่งั้นพี่ขออนุญาตถามตอนที่เขาโทรมาบอกว่าเขาจะจีบเราเราตอบอะไรเขาไป
อ่า
หัวเราะจริงๆอย่างที่เขาพูดค่ะเหมือนมันตกใจอ่ะแล้วก็ก็ไม่รู้ว่าทำไมทำอย่างนั้นก็แบบหัวเราะไปก่อนอะไรเงี้ย
อ่า
ทำไมหัวเราะหัวเราะมันเขินแก้เขินหรือยังไง
ก็ใกล้เคียงค่ะ
อ่าแล้วอย่างน้องนายให้ฝากให้มาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะพร้อมให้เขาจีบไหมคะ
เออ เออแล้วคนถามว่า
หนูจะรับไหมคะถ้าเขาจะจีบแล้วหนูจะรับไหมคะ
ใบเฟิร์นจะ
ฮะ
น้องนายน้องนายฝากมาถามว่าถ้าเขาจะจีบหนูจะรับไหมคะเปิดทางต้องเปิดทาง่ไหม
อา อันนี้ขอไปบอกเขาเองดีกว่าค่ะอยากให้เขาได้
อ่า แต่ทางบ้านอยากรู้ไง ทางบ้านอยากรู้ว่าเราเอาอย่างนี้
ไปเฟิร์นไปเฟิร์นแค่พยักหน้าพอ
เฟิร์นเปิดเฟิร์นเปิดใจให้นายไหม
ตลอดตลอดตลอดที่ผ่านมาห้าปีที่รู้จักตั้งแต่เป็นเพื่อนจนจะมาวันนี้มันเปลี่ยนสถานะไปเขาเป็นผู้ชายยังไง
เขา เขาเป็นคนเขาเป็นคนน่ารักค่ะเป็นคนดีแล้วก็คือเขาไม่เคยน่ารักแค่กับหนูเขาน่ารักกับเพื่อนเพื่อนหนูทุกคนมาตลอดใช
คนรอบตัวเรา
่
อย่างจริงๆคนก็บอกว่าทางมันเปิดตั้งแต่แม่แม่หมูเชียร์ให้จีบแล้วแม่หมูเปิดทางให้แล้วความสนิทสนมเออการแบบว่าแม่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้เราแบบเหมือนสนิทกันรู้จักกับแม่ไปมาหาสู่อย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบ
ซ้อมรถน้ำสั่งด้วยนะ
ทางสะดวกทุกอย่างมันสะดวกมันเพียบพร้อมไปหมดเลย
ค่ะ
ตอบสิคะ
คำถามยาวมากคำถามถามว่าอะไร
เออแม่แม่หมูเออ
แค่ว่าแม่หมูเขาโอเคเราตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอเราเอ็นดูเราอ่ะ
แม่หมูไฟเขียวอ่ะ
อ๋อ
แม่หมูไฟเขียว
ก็ก็รู้สึกดีค่ะรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่เจอแม่อยู่กับแม
แล้วได้คุยกับแม่ไหมหลังจากนายเขามาแอบประกาศเราอุ้ยผิดฉันทำไมนวดนวด
่ เออได้คุยค่ะก็โทรคุยกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วแม่ว่าไง
ไม่บอกหรอก
แต่ว่าก็คุยกับแม่แล้วถูกไหมหลังเป็นข่าว
คุยกับแม่แล้วคุยกับแม่แล้ว
แล้วพอหลังจากนี้ไปความสัมพันธ์มันจะดูแบบเหนือไปอีกระดับจากเพื่อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะเวลาคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ก็มันก็เป็นอีกอีกก้าวหนึ่งเนาะที่คนก็ยังไม่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ก็เป็นทิศทางที่ดีค่ะแล้วก็อยากให้เราสองคนค่อยๆคุยกันไปเรียนรู้กันไปแบบที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ธรรมดาที่สุดอะค่ะ
แต่เวลามันก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนอะหมายความว่านายเขาก็รอมาแบบหลายปีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเรามองว่ามันก็ถือว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ได้แล้วไหมว่าเออเขาก็โอเคกับเราจริงๆอะไรเงี้ย
ก็มัน ก็คงเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสม แล้วก็อะไรที่มันรีบร้อนไปก็คงไม่ดีแต่นายเขาเป็นคนที่กว่าเขาจะออกมาพูดหรือทำอะไรอะคนเชื่อมั่นว่าเขาคิดมันดีมากๆเลย
เออเออ
เราก็
ค่ะ
อย่างอย่างเงี้ยเฟิร์นก็เขินมาเพราะว่าด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้มีความรักมานานพอณวันนี้มันเกิด
แรงนะ
ไม่หมายถึงไงที่ผ่านมาเราโสดตลอดไง
เออ
พอในวันนี้มันเริ่มมีความรักมัน มันรู้สึกยังไงบ้างมันกระชุ่มกระชวยมันสดใสแค่ไหน
ก็คนว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องที่ดีนะ แล้วก็คือส่วนตัวก็รู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องที่กดดันหรือน่ากลัวอะไรเลย แล้วก็มันสิ่งที่เรามีกันเป็นพื้นฐานคือความหวังดีอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ไม่ว่าสถานะจะเป็นยังไงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนยังไงความหวังดีนี่มันก็คือความสบายใจของเราสองคนก็เลย
อืม ก็คือยังเป็นช่วงของการเริ่มต้นเนาะในการที่แบบ
ใช่
เป็นขยับจากออกจากกรอบ friend zone
ใช่ ค่ะ
เออ
เฟิร์นค่ะแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ทันจะเริ่มเลยอะแต่ว่าเขาก็คาดหวังแล้วกับคู่เรา
อ่า
กดดันมาเป็นคู่รัก
สังคมตอนนี้กำลังกดดัน
ประหนึ่งว่าเราจะแต่งงานนะพี่ว่า
ว่า เออ
ไม่กดดันเลยไม่กดดันเลยค่ะแต่คนก็ได้เห็นนะคะ ว่ามันมีทั้งคนที่แบบคอยเชียร์เราแล้วก็เป็นห่วงเฟิร์นด้วยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆแต่สำหรับเฟิร์นคือเฟิร์นไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องกดดันอะไรเลย เป็นเรื่องที่น่ารักแล้วก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆมากๆเลย
เออมันมันเหมือนมีความ
เราหวังไหมครับเฟิร์นว่ามันแบบว่าสุดท้ายหลายๆคนนะครับก็แบบว่าจะเหมือนในหนัง อนาคตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจบเหมือนในหนังอะไรเงี้ยเราคิดไหมเพราะว่านายก็ได้ถามไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตัวสำหรับตัวเราอย่างไงบ้าง
ก็คือก็อย่างที่เฟิร์นบอกเมื่อกี้ว่าคนอยากค่อยๆรู้จักกับเขาไปที่มันเพิ่งก้าวแรกจริงๆค่ะที่ทุกอย่างมันเพิ่งแบบพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยก็อยากให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะแบบเป็นธรรมชาติเรียบง่ายแล้วก็ธรรมดามากๆ
เออ
แต่ก็อย่างแล้วอย่างพอเราพอน้องนายประกาศว่าจะจีบเรามันก็จะมีเพจแบบว่าทวงคืน
ทวงคืนใบเฟิร์น
ใบเฟิร์นเออ
แล้วก็มีเพจทวงคืนน้องนายด้วย
ตรงนี้เราจะกำมือใครก่อนระหว่างน้องนายกับ แอดมินที่เขาจะทวงคืนเรา
เฟิร์นขยับมาตรงนี้หน่อย
เราจะ holding เหตุการณ์นี้ยังไง
เออ
ฮะ
ถูกแล้วเฟิร์นเฟิร์นต้องมาฝั่งนี้ center อยู่ตรงนี้
ไม่ไม่
เดี๋ยวแย่งกันเดี๋ยว
อ่ะต่อต่อต่อ
อายืนกลางๆ
มีตรงคืน
เออ
ก็เห็นแล้วค่ะ
เออ
ก็น่ารักดีนะคนรู้สึกว่าสนุกดีคนก็เข้าไปอ่าน แล้วก็ก็รู้สึกขอบคุณที่ทุกคนแบบ เป็นทั้งกำลังใจคอยคอยเชียร์คอยสนับสนุนแล้วก็คอยทวงคืนอะไรเงี้ยก็ทวงคืนตลอดไปนะคะ สนุกดีชอบอ่าน
อ่าพี่สุมันจะเหมือนคู่แดนแพตตี้ไหมคะ
อุ้ย
ทวงคืนไปทวงคืนมาสุดท้ายเขาก็ happy ending อย่างเงี้ย
เออ
ก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติค่ะ
อ่า ตอนนี้ใจเรามันขนาดไหนครับเฟิร์นมันมันว่างมาหลายปีแล้ววันนี้มันแบบมันมีคนมาเติมเต็มมันแบบยังไงบ้างคะ
ฟูมะ
ก็ดีก็ดีค่ะ
มันใช้คำว่าใจฟูได้ไหมครับ
ก็เอาเป็นยิ้มยิ้มค่ะรู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ
ใจยิ้มเหรอ หลังจากที่นายให้สัมภาษณ์ไปได้มีแบบเจอกันไหมครับนอกจากคุยโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้เจอกันเลยค่ะเขาก็ถ่ายละคร
เออ เออ
แต่มันจะไม่เขินนะมาถ้าคนจะจับตามองเราสองคนมากขึ้นกว่าเดิม
ก็เราสองคนเข้าใจค่ะเข้าใจ
เออได้เห็นแบบว่าโซเชียลหลังๆไหมคะที่แบบว่าพอน้องนายออกมาประกาศคือคนก็เป็นรุมแบบทั้งในกองละครน้องนายเองก็แกล้งแกล้งน้องนายกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีอย่างนั้นบ้างไหม
เออเราไม่ออกกองละครก็เราก็ยังรอดอยู่ค่ะ
อ่าเราก็จะมาเจอนักข่าวแบบนี้แหละ
ก็เพิ่งมาเขินตอนเนี้ยค่ะตอนนี้มาแซวกัน
โดนแซวเยอะไหมเฟิร์น
ก็โดน
โดนแซว
โดนค่ะโดน
เออตอนนี้ก็คือหลังออกเป็นข่าวคือยังไม่มีโอกาสได้แบบไป คุยกันไปเจอกันจริงจัง
คุยโทรศัพท์ค่ะค่ะ
อย่างเดียวเพราะอะไรเพราะมันน้องนายถ่ายละคร
นายทำงานใช่
เรามีอะไรจะฝากถึงน้องนายบ้างไหมเพราะน้องนายก็ยังฝากมาให้พี่มาถามใบเฟิร์นมีอะไรจะฝากถามน้องนายบ้างไหมพี่ไปถาม
ทีมรักกันยัง เออ
ไม่มีแล้วดีกว่าค่ะ
หรือว่าเราคุยกันไปหมดแล้ว
วันที่นั่งดูคลิปวันที่นั่งดูคลิปนายให้สัมภาษณ์อ่ะแล้วเขาออกมาพูดแบบนั้นอ่ะ เป็นยังไงคะอาการเรา
ก็ไม่น่าต่างกับทุกคนนะคะ
เออ
เออก็ก็
เราก็เขินเหมือนกัน
ใช่ก็เขินค่ะจริงๆก่อนก่อนที่เขาจะออกงานนะเขาโทรหาเรา
อืม
เขาก็บอกว่าวันนี้เขาจะออกอีเวนต์นะเขามีสัมภาษณ์
อ่า
เขาขออนุญาตพูดเรื่องหนูได้ไหม
เออ
หนูก็โอเคแต่หนูก็ไม่คิดว่าเขาจะพูดตรงขนาดนั้นนะ
เออเออ
ดูกี่รอบวนไปครับ
สอง
สอง
เออดูมาสองรอบเลยเหรอ
เออวนไป
ว้าว
ให้มันชัดเจนไงเออ
พอแล้วอย่าแซว
อย่างความสัมพันธ์เรียกว่านับหนึ่งได้ไหมใบเฟิร์น
ได้นะคะคนว่าได้
ได้
เออนับหนึ่งแล้วเนอะเดี๋ยวก็มีสองสามสี่ห้าหก
สาธุ
ก็คือนับหนึ่งจากเพื่อนเป็นแฟนใช่ไหมที่เข้าใจถูกไหม
โอ้ยก็มันมันก้าวแรกมากๆเลยค่ะก็ที่แบบได้ลองคุยลองรู้จักกันอีกมุมนึงอะไรเงี้ย
ยังไม่ใช่แฟนถูกไหมก็เป็นยังเป็นการศึกษากันเพิ่มเติม
ยังยัง ใช่ก็บอกแล้วว่าถ้าคุยกับใครก็จะมาบอกนะ
อ่าบอกใครบอกโซเชียลเลยไม่ต้องบอกใคร
สรุปยังไงนะก็คือเป็นเพื่อนสนิทที่สุดแล้วตอนนี้
คือคนก็ไม่ได้ไปหาคำเรียกเขาอะเนาะเราก็รู้สึกว่ามันเป็น concept ที่ดีแค่นั้นเองพูดไม่ชัดเนาะ
เออรอบที่แล้วนายเขาฝากผ่านสื่อไปแล้วรอบนี้ควรจะฝากบอกอะไรนายผ่านสื่อไหมคะ
เออไม่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปบอกด้วยตัวเอง
บอกหน่อยอยาก
ไม่บอก
อยากรู้ว่าไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้
นิดนึงหน่อยสิ
ไม่ได้
เอออ่ะแต่เอาเลยนะก็ให้ติดตามให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กับคู่เราเนาะ
จ้าก็ให้ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะแล้วก็ยิ่งอยากฝากขอบคุณค่ะกับทุกคนที่คอยตามคอยเชียร์คอยสนับสนุนมาก่อนแล้วก็สำหรับทุกคนที่เป็นห่วงด้วยก็ไม่ต้องห่วงนะคะทุกอย่างก็ happy ดีค่ะมีความสุขค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หลังจากนี้ก็แซวได้อะไรได้
แซวได้แต่อย่าแรงมากค่ะ
เออเขินเหรอ
ไม่นะ พอแล้ว เหรอไป
แพ้กุ้งเหรอวันเนี้ยแพ้ไฟอ๋อไปนะอ่ะอ่ะอ่ะเรื่องราวดีๆไปแล้วนะคะติดตามการอ่ะเรื่องต่อไปอ่ะเชิญค่ะ
อย่าแซวเยอะ พอแล้ว
เอากูเหรอพี่เหรอ
เรื่องคลิปอะค่ะ
เรื่องดราม่ากับพี่หวานเจี๊ยบ
อ่า
เออเป็นยังไงบ้างอะตรงนั้นบางคนเอามา
คนเห็นเหมือนกันค่ะเห็นรูปในรูปมันอาจจะดูเหมือนรุนแรงเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรสำหรับพี่หวานก็สนิทกันอยู่แล้วค่ะ
อืม จริงๆในคลิปนั้นก็คือจริงๆเขาก็ไม่ได้กระชากแรงถูกไหมมันเป็นเหมือนแบบ
ใช
acting เราด้วยใดๆ
่
การแสดงกันหมด
ฮะ โอ้จริงๆมันไม่มีอะไรค่ะจริงๆตอนเกิดเรื่องหรือทวิตเยอะๆพี่หวานก็โทรมาโทรมาคุยแล้วก็แบบขอโทษจริงๆมันไม่มีอะไรอยู่แล้วพอเล่นกันเสร็จตรงนั้นก็มีการพูดคุยสัมภาษณ์ปกติค่ะ
พี่หวานเครียดไหมรู้เพราะจากที่แบบเป็นกระแสแล้วคนไปโจมตีพี่หวานว่าพี่หวานอะไรเงี้ย
เขาน่าจะเป็นห่วงหนูมากกว่ากลัวว่าเดี๋ยวหนูต้องออกมาตอบอะไรเงี้ยหนูก็บอกแม่ไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล
เออแต่ส่วนตัวเวลาเฟิร์นเล่นกับเพื่อนหรือคนที่สนิทอ่ะมันก็จะเป็นแนวแนวนี้อยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะแต่ว่าแบบบางทีก็ไม่ตั้งใจเนาะบางทีเราไม่รู้ว่าภาพที่ออกไปมันดูเป็นยังไงนะพี่หวานก็ไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
เออก็ไม่ต้องดราม่าเนอะ
ใช่ไม่มีอะไร
เฟิร์นไม่ได้โกรธพี่หวาน
ไม่เคยเลยไม่เคยกดพี่หวานเลย
เออ เอออ่ะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ และนี่คือการสัมภาษณ์นะคะ ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกลือวิเศษไพบูลย์นะคะ
เออเต็มยศเลยวะ
เยอะ ภาพสวยไหมฮะ
อินเตอร์อินเตอร์
เดี๋ยวเราจะซูมแก้มใกล้ๆนะแก้มแพ้กุ้งเป็นสับแก้มแพ้กุ้ง
อุ้ยมีโรแหวน
แหวนใครหรอ
ลูกค้า
อ๋อแหวนลูกค้าโอเค ลอยนะคะทุกคนค่ะ
ให้ฝั่งเอาฝั่งไหน
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ
ให้ฝั่งนู้นก่อนแล้วกันนะเอาฝั่งนู้นก่อนได้เฟิร์ม
โอเคเนาะขอเวลาเนาะ
ขอเวลาเนาะ
ตายาย ครับเป็นครับ
ไม่ไปทำฟันไปทำฟันเลยนะ
ข้างใน
อ๋อ
ว่าจริงๆนะ จะหลับตา
เราให้คุณเพื่อนมันมีปัญหาเรื่องฟันตลอด
พูดไม่ชัดเลยอ่ะ
เออเอาใหม่ใหม่ มันก็เลยแก้เขินได้ไง
คนก็เดินปิดถ้วยร้อนมาหลายวันแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอ
เอาไปเฟิร์นกล้องนี้หน่อยค่ะ
ก็ได้แต่นะอ๋อ
ข้างในยิงดีจะตาย
สักครู่นะคะก็งานถ่ายไปแล้วค่ะกล้องนี้นะคะเฟิร์นหนึ่งสองอ่ะกล้องพี่ตี
กล้องกูว่างกล้องกูว่าง อ่ะกล้องนี้ค่ะเอออ่ะเปลี่ยนแล้วทิศทางการสัมภาษณ์เปลี่ยนอีกแล้ว
จากนะโอเคค่ะหนึ่งสองสาม
ไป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 เฟิร์นพี่รูปนึงจ้า
พี่โมพี่โมพี่โมเอาการ์ดเอาการ์ดให้พี่ไปให้สมยศเลยสมยศรอข้างหน้า
ก็ระบายนางลูกระบายมันทัก ทำมินิอาร์ตก็ได้ส่งให้นาย
ค่ะ
ไม่เขินตอนเขินแล้วเว้ย
เขาก็เขินแล้วเว้ย
เอาเอาเอาทำไมฝั่งนู้นมีท่าเลิฟมา
เขาสั่งอ่ะ
เอาเฟิร์นกล้องนี้หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึงกดเออเออเออนั้นเออไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำเออเออก็เรียกเออเออเอออีกรูปหนึ่งเลยอีกรูปหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วไอ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งเออ
จากคาเลนเจอร์สองประตูหนึ่ง
รับหรอ
จ้า
ควรจะลุกแล้วลูกยังไม่ได้
ให้ฝั่งฝั่งนู้น
ที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเรียกว่าในเพจข่าวออนไลน์ช่องแปดตอนนี้นะคะ เรียกว่า ยิ้มเงินแก้มปริเลยนะคะสำหรับแฟนๆของใบเฟิร์นและนายณภัทรนะคะ ก็เป็นคำยืนยันว่าทุกอย่างคือนายก็โทรมานะคะ มาพูดคุยจริง ๆนะคะ แล้วก็วันที่นายจะให้สัมภาษณ์นะคะ เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะคะ นายก็โทรมาหาใบเฟิร์นนะคะ ก็บอก นะคะ ว่าจะมาให้สัมภาษณ์แต่ก่อนหน้านั้นคือเขาพูดคุยกันมาก่อนอยู่แล้วนะคะ ว่า เอ่ออะไร มีความในใจอะไรนะคะ ก็ ออกจากกรอบ friend zone นะคะ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เพิ่งเริ่มทำความรู้จักกันนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกคน ต้องรอคำตอบนานนะคะใบเฟิร์นนี่เรียกว่ามาออกอีเวนต์แรกเลยนะคะ แล้วก็เห็นแววตาอ่าเมื่อสักครู่นี้เดินไปใกล้ไปดูแววตานะคะ เรียกว่า คือสดใสมากจริงๆค่ะ แล้วก็ใบเฟิร์นตอบไปก็เขินไปนะคะ ขนาดผู้จัดการนะคะ ถ้าถ้าใครรู้จักผู้จัดการใบเฟิร์นติดตามในใน YouTube นะคะ ยายนะคะ ก็เป็น ใบเฟิร์นเขาจะเรียกแบบนี้นะคะ ยายก็จะ ยืนลุ้นไปด้วยนะคะบอกว่าทำได้ดีนะคะ ตอบได้ดีนะคะ คุณ อัคราวดีนะคะ บอกว่าเขาคบกันทำไมเราเขินนะคะ ก็ใบเฟิร์นตอบคำถามแบบสบายๆจริงๆนะคะทุกคน คือมันชัดเจนตั้งแต่พยักหน้าจริงๆนะคะ คุณยานิปุ้ยนะคะ ก็ มีแต่ความน่ารักนะคะของคู่นี้ก็รอติดตามมาได้จะมีงานคู่หรือเปล่านะคะ หรือว่าเอจะมีละครอีกเรื่องนึงหรือว่าจะมีผลงานอะไรก็รอติดตามกันได้นะคะ นี่เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่ใบเฟิร์นมาออกแล้วก็เป็นความชัดเจนนะคะ สรุปแล้วก็ happy ending นะคะ คือไม่ใช่แต่ ใบเฟิร์นนะคะ ที่ ยืนยิ้มนะคะก็ยืนยิ้มนะคะ คนที่อยู่รอบๆที่วันนี้เป็นแฟนคลับของใบเฟิร์นนะคะ ก็มายืนยิ้มกัน มากๆเลยค่ะทุกคนก็เป็นความน่ารักของทั้งคู่นะคะ ก็เป็น มีคุณสายแนนออกมาบอกว่ากรี๊ดเลยนะคะจังหวะอื้อหือนะคะ เปิดแล้วเปิดแล้วนะคะ ดีงามดีงามทีดีแล้วคือใบเฟิร์นเองก็บอกว่า ช่วงเวลาที่รู้จักกับน้องนายมานะคะ ก็สี่ถึงห้าปี แล้วก็ คิดว่าการที่นายออกมาพูดมาให้สัมภาษณ์นะคะ ก็เป็นจังหวะที่เรียกว่ามีความเหมาะสมด้วยนะคะ เหมาะสมอยู่แล้วด้วย แล้วก็คิดว่านายทุกอย่างนายคิดมาดีแล้วด้วยนะคะ สดๆเลยค่ะกับเพลงของออนไลน์ช่องแปด